จอยเข้ามากลางโคนาเต้โขกมา เซอร์ลิงเก็บ ไอเทียเอนโซใหม่ บอมมาใหม่ครับเสาแรกติดโซสลายแล้วเชื่อเติมมาเติมมาจ่อจอของทางดิซาซี่ตีเสมอได้ครับหนึ่งหนึ่งที่เชลซีกลับคืนสู่เกม
นัดแรกของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสนะครับใน Premier League ครับ อักเซล ดิซาซี่ครับ ย้ายมาได้อาทิตย์เศษๆนะครับโอ้โห ทำประตูตีเสมอให้ทีมได้ครับ หลังจากตามหลังยังไม่ถึงยี่สิบเชลซี กลับมาทวงคืนได้ ไปแย่งสกัดกันเองด้วยนะครับโรนัลเต้กับโจต้าเนี่ยว่า มงดัก แล้วสเตอร์ลิงเก็บได้ไม่ไปไหนให้เอนโซเปิดมาอีกทีแล้วมง สกัดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ โดยโซโบสไล แต่ว่าชีเวลนี่ดักรอแล้วชงมาในพื้นที่อันตรายให้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีดีซาซี่อยู่จริงๆนะครับโฉบมาถึงก่อนอเล็กซานเดอร์โนแล้วก็ตวัดตามน้ำเข้าไป อ่าหลังจากที่ต้องต้องไปซื้อเขามาเพราะว่าเวสลีย์โฟฟาน่านี่บาดเจ็บเอ็นหัวเข่านะครับ กองหลังจาก โมนาโก
เติมมาครับลูกนี้ของทางเชลซี มาอันโตนิโอ เจอกับดิซาซี่ตามเตะดิซาซี่อันโตนิโอ หนีได้โอ้โหดิซาซี่แก
อืม
ฟาวแล้วครับแล้วเหลืองเหมือนกัน
โอ้ฟาวหนักเลยครับ ดิซาซี่ลูกนี้ อันโตนิโอยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ
ดูท่าจะไม่อยู่นะครับ
ใช่ครับ กองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากโมนาโกนะครับ
ชีเวลครับจะเปิดลูกเตะมุม ชีเวลเปิดเข้ามาครับลูกนี้โขกแล้วก็ โดนไม่เต็มครับทางด้านดิซาซี่
เอ็นโซ เฟอร์นันเดสเปิดไม่ผ่านครับโดนโขกทิ้งออกมา เป็นบอลของเชลซีครับอักเซล ดิซาซี่ขอเองยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกลอยโด่งมันก็โขกทิ้งมาได้ครับแซคออริเย่
เซอร์ลิง เจอแม็กซ์ แอรอนส์ไม่ผ่าน ก็คืนหลังกลับมาซาบานี่ ไคลเวิร์ต ให้แล้วขยับครับไคลเวิร์ตยังพามาเองไคลเวิร์ตให้ออกซ้ายติดนิดเดียวว่าแต่ว่าเป็นลูกฟรีคิกนะครับจังหวะออกบอลแล้วโดนทำฟาวล์ครับจัสตินไคลเวิร์ต
อือหือแล้วแบบนี้นี่ จะต้องไปเช็คตามภาพด้วยนะครับเหมือนกับตอนที่เชลซีได้ไปนะครับว่า วันนอกหรือว่าในนะครับแต่ว่ามีการเป่าฟาวล์แล้วนะครับ อืมก็นอกกรอบแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเตะไม่เจอคนเลยนะครับเนี่ยดิซาซี่ มาดูฟรีคิกกันบ้าง
เล่นสั้นๆมาเอ็นโซคืนกลับมา ลาฮิมเซลิงเปิดลูกนี้โอ้โหน่าสนใจเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ ล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้อักเซลดิซาซี่
เบื้องต้นนะธงขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวมี วี อาร์ ครับ เดี๋ยวคงจะมาเช็คกันอีกทีนะครับว่าลูกหม่งของ ทางดิซาซี่เนี่ยสุดท้ายจะโดนจัดตำแหน่งล้ำหน้าไปอย่างที่ยกไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ อืมแต่เหลื่อมครับโอ้โห มากกว่าหนึ่งด้วย <laughs> โอ้น่าเสียดายครับยังไม่ได้ประตูนะเชลซี
ดูแล้วก็ น่าจะล้ำแหละครับ อักเซลดิซาซี่ครับ <laughs> วันนี้เชลซีล้ำหน้าเยอะมาก
ห้าลูกไปแล้วครับ แต่ก็พยายามปรบมือให้กำลังใจลูกทีมนะครับโปเชตติโน่
จะ ทำให้สิ่งนั้นไม่เกิดไหมเอาแล้วครับทิ้งมาจังหวะนี้ดิซาซี่ไม่ล้ำดิซาซี่หลุดมาดิซาซี่ยิงลูกนี้โอ้โหบอลปีนออกหลังไปครับมาแล้วเจ็บไหล่ด้วยครับดิซาซี่
โดนบีบมาจากทางด้านหลังด้วยนะครับ โอ้กลุ่มไหล่ซ้ายครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับบอลที่พาเมอร์ฝากมาให้ครับ <laughs> สอนมาเป็นแบ็คขวานะครับสำหรับสำหรับทางดิซาซี่เนี่ยไปปะทะกันเต็มๆนะครับกับแรมซี่ครับ
หลังจากที่ ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโควิลวันนี้มาโลกุสโตนี่ต้องนั่งสำรองไปก่อนนะครับแบ็กขวาชาวฝรั่งเศส
พาเมอร์ลูกนี้มันย้อนหลังนิดหากันดูใจสั้นจากต้นหัวดิซาซี่ขึ้นมาแล้วไม่ได้จบทีนี้มาดูว่าเบรนท์ฟอร์ดบ้าง
ให้ลูกนี้โอ้โหยังจิ้มได้อยู่ครับเทโกซิวาทำได้ดี เติมขึ้นมาแล้วครับดิซาซี่ ดิซาซี่เล่นกับ ลาฮีมเซอร์ลิงคือหลังไม่ดีครับแล้วต้องไปยอมฟาวล์เลย
ซาลาเบียคราวนี้เปิดพุ่งๆมาครับเอาบอลเลยไปหมดเลย ชอโกเมสเปิดโค้งและโค้งคนเดียวติดเซฟเปโตวิชอีกทีหนึ่งยัดเข้าไปติดครับโอ้โหซาลาเบีย โอ้โหซ้ายของซาลาเบียไปติดดิซาซี่นะครับสองดาบไม่ได้ครับวูฟ
โอ้ยดูอีกครั้งนึงครับจังหวะที่ตามไปเก็บทางฝั่งขวาเลยครับโอ้แล้วเปิดมาทางเสาไกลนี่คือโอ้โหม่งคนเดียวเลยครับ และซ้ำอีกทีเนี่ยมีดีซาซี่ที่ไปบล็อกได้ครับโอ้โตตี้ครับ แต่เปโตวิชครับ โอ้โหช่วยให้เชลซีไม่เสียประตู
บอลโด่งบอมใส่ทีหนึ่งคิวแมนดอสันยัดลูกนี้ดีซาซี่หัวทิ้งก่อน เซเมโด
สั่งการ นักเตะในทีมอยู่ครับโยนมาน่ากลัวด้วยแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยังไม่ได้กับตัวยิงก็ยังติดบล็อกอยู่ครับโอ้โห เชคอบบราวน์ครับได้ยิงแต่ว่าโดนบล็อกไว้ได้
บอลมาถึงตัวเขาพอดีนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแต่พลิกยิงแล้วมัน ยังจบไม่สำเร็จนะ
แล้วมีคู่ที่ดึงกันล้มลงไปเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผู้ตัดสินยังไม่ให้เล่นนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกรอบเมื่อสักครู่
วันนี้ผู้ตัดสิน วี อาร์ เป็นจาเลตจิเลตกับอดัมนันนะครับ โอ้ตรงโควิลอะครับ ตั้งเสาไกลโควิลกับโอโชอะครับที่ที่ดึงและล่วงกันไปน่ะ
โควิลอยู่ข้างหน้าแบบนี้ก็อาจจะ ให้ลำบากหน่อยนะครับเนี่ยครับโควิลอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วครับ นี่ครับดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับผู้ตัดสิน
นาทีสามสิบเก้าที่ลิเวอร์พูล ทิ้งห่างออกไปแล้วครับมาใหม่ จากที่เสียบอลกลางทางของเชลซีทั้งสองครั้งนะครับที่เสียประตูไปลิเวอร์พูลนี่ ตรงนี้หลุยส์ดิอาซโดนทำฟาวล์ ดิซาซี่แหละครับถูกจับฟาวล์ไป โอ้ยโดนจดชื่อเดิม ดูว่าคนโดนจดเนี่ยเป็นใคร เป็นดิซาซี่หรือเป็นปอเช็ตติโน่ เป็นดิซาซี่ครับ พาเมอร์เจอโตต้าปั๊มแย่งได้แย่งแล้ว พาพาเลาะเลาะแล้วไหลมามาถึงโซโบสไลแทงต่อให้กับหลุยส์ดีอาร์สวัสดิ์ติดบล็อกของดิซาซี่เตะมุมลิเวอร์พูลแล้วครับ
เกมเปิดมากขึ้นแล้วครับ
อืม
ลุกช้าหน่อยนะโจต้า โอ้เป็นคนไป แซะทำลายจังหวะ แย่งบอลจากพาวเมอร์มาได้แล้วก็ไหลเปิดเกมมาให้โซโบสไลครับซึ่งจ่ายต่อให้ดิอาสที่วิ่งตัดทะแยงมุมมาแต่ว่าดิซาซี่ยังตามมาติดนะครับ
ลูก
เอ็นโซ่ เฟอร์นันเดส หยอดขึ้นมาแล้วลูกนี้เอ้าบอลผ่านไม่หมดครับ เซอร์ลิง เซอร์ลิง โยกมาครับเปิดเข้าไปใหม่ลูกนี้ได้โขกแล้วครับตรงตัวพอดี ดิซาซี่
โอ้โห นี่อยู่ในระยะแค่ไม่กี่หลาถึงหน้าปากประตูครับ แล้วดูจังหวะขึ้นของดิซาซี่มงไปแล้วบอลไม่มีน้ำหนักเลยครับ โอ้ น่าเสียดายครับ
หรือว่า เดบรอยบอลมาใหม่ บอลมาบอลเลยมาที่เบโดซิวาแบโดยัดงัดโด่งมาอาเก้ตั้งตั้งแล้วโขกนี่ติดเซฟแล้วโอ้โห ติดเซฟของทางชโลบาเต็มหน้าเลยครับ
โอ้โหบอลเปลี่ยนทางไปนี่เปโตรวิชขาตายแล้วนะครับแต่ฝั่งซิตี้ยังขอลุ้น วี เอ อาร์ อยู่ บอลมา ตก โดนที่แขนของทั้งลูเบนดิอาส แล้วก็ทั้งโควิลเหรอครับโดนแขนทั้งคู่เลย
อืม แต่โควิลก็
ไปเนี่ย กระตุกแขนตอนสุดท้ายของโควิลนี่ ปีเตอร์แบงค์จะมองว่าเป็นการไปตวัดเอาบอลมาเล่นหรือเปล่า
ได้เตะมุม
ไม่ครับ
เช็คผ่าน
ครับเล่นสั้นไปก่อนกันแล้วก็ ออกมาที่เอนโซเอนโซครอสโด่งเข้าไปมงเสยลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหเล่นยากมากครับดิซาซี่หันหลังให้ประตู
มงยากครับลูกนี้ครับอักเซลดิซาซี่ เป็นลูกสูตรนะครับกาลาเกอร์ให้กับเอนโซแล้วก็ เปิดนะครับหันหลังให้ประตูนะครับ มีผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดตามประกบติดอยู่นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น กองหลังตัวหลักในช่วงที่เตียโกซิลวาเจ็บนะครับอักเซลดิซาซี่อดีตกอง รับกระชอกแต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าไกลตัวมากนะครับ เล่นเร็วครับเชลซี
พาเมอร์เปิดยัดมาอีกรอบหนึ่งมงเน้นๆเรียบร้อยครับดิซาซี่เสมอ สองสอง จนได้
เอาละครับลุ้นจากลูกกลางอากาศแล้วก็ทำได้ครับอักเซลดิซาซี่แล้วยังพอมีเวลาด้วยนะครับ กลับสู่เกมได้ครับเชลซี เอาครับ สองสอง ครับนัดแรกเนี่ยจบ ก่อนหน้านี้ที่เจอกันนะครับ ฤดูกาลที่แล้วได้จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดูว่าจังหวะเปิดแล้วเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดยืนประกบกันพลาดนะครับ คือเชลซีเล่นเร็วแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดยังตั้งเกมรับได้ไม่ดีนะครับผู้เป็นซังก้าจอร์เกนเซ่นนะครับนี่ยืนคนเดียวเลยครับ โอ้หมดสิทธิ์นะครับทางเฟลคเคนในระยะไม่กี่หลาตรงนั้นนะครับนี่ยืนประกบห่างนะครับ ทางซังก้าจอร์เกนเซ่น
อืม